สวัสดีครับพี่น้องผู้ใช้เครื่องอัดใบอ้อย พบกันเช่นเคยนะครับ ผมบัมจากเพจ PERMPHOL BALER สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบ safety ในเครื่องอัดใบอ้อยให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ระบบ safety นั้นเป็นการออกแบบชิ้นส่วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวเครื่องจักรนะครับ ในกรณีที่เกิดความผิดพลาด โดยในเครื่องอัดนั้นจะมีระบบ safety ที่เป็น Overload Cut และก็ Not Safety นะครับ โดยกลไกของ Overload Cut นั้นที่ด้านในของ Overload Cut เนี่ยจะมีลักษณะเป็นลูกบอลเหล็กที่ล็อกกันกับจานคลัตช์ โดยจะมีสปริงหนาๆเป็นตัวกดให้จานเนี่ยเกาะกันอยู่ แต่ในกรณีที่ชิ้นส่วนเนี่ยรับแรงเกินค่าที่สปริงเนี่ยถูกออกแบบมา มันก็จะดีดออกตัวบอลเหล็กเนี่ยก็จะดีดออกจากร่อง แล้วก็ทำให้จานเนี่ยมันฟรีมันแยกออกจากกัน เป็นการตัดกลไกการหมุนนะครับ โดยชิ้นส่วน safety ที่เป็นคลัตช์เนี่ยเราจะพบได้ในเกียร์แขนกวักแล้วก็ตัวเกียร์ดาวกระจายนะครับ โดยการทำงานนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อแขนกวักหรือดาวกระจายเนี่ยเจอใบอ้อยในปริมาณมากๆ หรือใบอ้อยที่มีลักษณะชื้นจนจับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งหากระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่คลัตช์ของตัวแขนกวักเนี่ยแยกจากกัน ระบบไฟฟ้าจะสั่งให้ตัวคลัตช์ดาวกระจายแยกจากกันด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องอัดเนี่ยกินใบเข้าไปเพิ่มนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยอาจจะมีปัญหาสำหรับเครื่องบางคันที่มีปัญหากับตัวเซ็นเซอร์วัดความเร็ว ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันเสีย ตัว gearbox เนี่ยมันจะมองไม่เห็นความเร็วรอบของแขนกวัก แล้วมันก็จะสั่งให้คลัตช์ที่ดาวกระจายเนี่ยตัดอยู่ตลอดเวลาทำให้มันไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง แล้วก็สำหรับการดูแลรักษาตัว overload clutch นะครับ มันเป็นแบบที่ไม่ต้องซ่อมนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตรงตามเบอร์ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามอายุการใช้งานให้ตรงก็พอแล้วครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ น็อต safety นะครับ น็อต safety ในเครื่องอัดนะครับ หลักๆจะมีอยู่ที่ชุดมัดกับตัว flywheel โดย น็อต safety ที่ flywheel นั้นจะขาดเมื่อลูกกระทุ้งเนี่ยเจอ load หนักๆ อย่างเช่นใบอ้อยที่มีความชื้น แรงดันที่มากเกินไป หรือกระดอลิงค้ำแขนลูกกระทุ้ง และในส่วนของ น็อต safety ที่ชุดมัดเนี่ยจะขาดได้เมื่อกระสวยเกิดการติดขัดหรือชุดมัดมีปัญหา ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่ safety ของชุดมัดขาดเนี่ยตัว safety ของ flywheel จะต้องขาดด้วยเสมอ เพราะถ้าหากน็อต safety ของ flywheel ไม่ขาด ก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ อย่างเช่นกระสวยพับทั้งราว หูช้างฉีกหรือชิ้นส่วนอื่นๆที่อาจจะเสียหายมากกว่านี้ได้ ดังนั้นเราจึงควรต้องตรวจสอบน็อต safety ชุดมัดทุกครั้ง แล้วก็ตำแหน่งของกระสวยในทุกๆ ครั้งที่น็อต safety flywheel เนี่ยขาด โดยขั้นตอนที่เราต้องทำหลังจากน็อต safety ขาดนะครับ ก็จะมีดังนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบความผิดปกติและความเสียหาย อย่างแรกเลยก็คือตรวจสอบตัวกระดอลิง หากพบว่าตัวกระดอลิงเนี่ยค้ำแขนลูกกระทุ้ง ก็แสดงว่าตัวน็อต safety เนี่ยขาดเพราะตัวกระดอลิงเนี่ยค้ำ แสดงว่าความผิดปกติเนี่ยจะมาจากระบบชุดมัด ไม่ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากที่ชุดมัด หรืออาจที่อาจจะเกิดขึ้นที่กระสวยก็ตาม อย่างถัดมานะครับก็ให้ตรวจสอบตัวน็อต safety ชุดมัดนะครับ ถ้าหากน็อต safety ชุดมัดขาดแสดงว่าระบบ safety เนี่ยทำงานเป็นปกติ และหากน็อต safety ไม่ขาดอ่ะก็แสดงว่าอาจจะเกิดความสึกหรอของชิ้นส่วนเกี่ยวกับการกลไกการปลดล็อกชุดมัดนะครับ อาจจะเป็นตัวเดือยเกาะระบบ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ timing ที่ผิดปกตินะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของอถ้าหากว่าน็อต safety ชุดมัดเนี่ยขาดโดยที่กระดอลิงไม่ได้ค้ำก็แสดงว่าตัวระบบ safety เนี่ยทำงานผิดพลาด แล้วก็ได้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับกระสวยทั้งหมด ให้เราเตรียมการโดยการนำฟางออกมาก่อน เพื่อทำการตรวจสอบภายในห้องอัดอีกครั้ง อย่างที่สี่นะครับ หากน็อต safety ของ flywheel ขาด แต่ตัวน็อต safety ของชุดมัดไม่ขาด แล้วก็ตัวกระดอลิงไม่ได้ค้ำด้วย แสดงว่าอาจจะเกิดขึ้นจากชิ้นส่วนอื่นที่ไม่ใช่ระบบมัด ให้ทำการตรวจสอบบางครั้งก็เกิดจากฟางที่มีความชื้นสูงเกินไป หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องของแรงดันที่มากเกินไปนะครับ หรืออาจจะเป็นชิ้นส่วนที่มีความแข็งมากๆ หลุดเข้าไปในห้องอัดก็มีก็เป็นได้ แล้วก็หากเราทำการตรวจสอบแล้วพบว่าตัวกระสวยเสียหายนะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ถอดกระสวยเล่มที่เสียหายออก โดยให้เราถอดน็อตหมายเลขสามและหมายเลขสี่ในภาพนะครับ แล้วก็ทำการดึงกระสวยออก แต่ถ้าหากว่าตัวกระสวยเนี่ยไม่สามารถเอาออกได้ ก็เราก็อาจจะต้องคุ้ยฟางออกจากห้องอัดนะครับ เพื่อที่จะนำกระสวยออกมา ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เราทำการใส่น็อต safety ของ flywheel ก่อนนะครับ และให้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาเล็กน้อย เพื่อให้แขนลูกกระทุ้งเนี่ยออกจากกระดอลิง เพื่อที่เราจะสามารถกดกระดอลิงลงได้นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้ขึ้นมาที่ด้านบนของชุดมัด สังเกตที่ชามด้านขวาสุดจะมีเดือยเกาะยื่นออกมาสำหรับใช้แท่งเหล็ก เพื่อทำการหมุนเพลาชุดมัด ถ้าหากว่ากระสวยเนี่ยแทงขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนย้อนทิศทางการทำงานมันได้ เพื่อให้ตัวกระสวยเนี่ยวิ่งกลับไปที่ตำแหน่งปกติของมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ากระสวยเนี่ยแทงขึ้นมาถึงตัวชุดมัดแล้ว เราไม่สามารถที่จะหมุนย้อนได้ ถ้าเกิดว่าเราหมุนย้อนเนี่ยจะทำให้ลิ้นปากนกแก้วหรือชุดมัดเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ ให้เราทำการหมุนตามทิศทางปกตินะครับ จนกว่าที่กระสวยเนี่ยจะแทงขึ้นมาสุดแล้วก็วิ่งลงไปจนสุดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับให้เราทำการใส่น็อต safety ชุดมัดนะครับ ขั้นตอนที่ห้าก็ให้เราทำการตั้งใส่กระสวยเล่มใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทำการตั้งความสูงของกระสวย ขั้นตอนที่หกนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนกระสวยเสร็จแล้วให้เรากลับมาตรวจสอบอความสูงของกระดอลิง ในขั้นตอนการตั้งค่า timing ที่ผมอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ และสำหรับใครที่ถูกใจเนื้อหาในคลิปของเรานะครับ ก็ขอฝากให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และหากอยากจะสนับสนุนให้เราสามารถทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็ สามารถอุดหนุนอะไหล่ของเราได้นะครับ และหากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเราไว้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ